วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารรัตนวิทยาพัฒน์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทรงเปิดศูนย์โปรตอนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เป็นศูนย์ต้นแบบในการรักษามะเร็งด้วยอนุภาคโปรตอน ซึ่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยคิดพัฒนานำนวัตกรรมทางการรักษาที่ทันสมัยมาใช้รักษาผู้ป่วยมะเร็ง เป็นแห่งแรกในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้เตรียมให้บริการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง ด้วยการใช้อนุภาคโปรตอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นนวัตกรรมทางการรักษาที่ให้ประสิทธิภาพสูง เกิดผลข้างเคียงน้อยที่สุดได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานนามว่าศูนย์โปรตอนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และเปิดให้บริการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเครื่องเร่งอนุภาคที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อทำลายเซลล์มะเร็งจำนวน หก เครื่อง ให้บริการฉายรังสีแก่ผู้ป่วยได้ปีละประมาณ สี่พัน คน ปัจจุบันมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน กลุ่มโรค สาม อันดับแรกที่รักษาได้แก่มะเร็งตับ มะเร็งบริเวณศีรษะและลำคอ และมะเร็งในสมอง เป็นคนไทยร้อยละเก้าสิบ นอกนั้นเป็นชาวต่างชาติ โอกาสนี้ทรงกดปุ่มเปิดเครื่องและทอดพระเนตรการทำงานของเครื่องฉายอนุภาคโปรตอน การรักษาด้วยอนุภาคโปรตอนสามารถรักษาผู้ป่วยได้ทุกเพศทุกช่วงวัยทำให้เนื้อเยื่อที่อยู่โดยรอบก้อนมะเร็งทั้งส่วนหน้าและส่วนหลังได้รับปริมาณรังสีที่น้อยหรือแทบไม่ถูกรังสี ผลกระทบจากรังสีในร่างกายจึงดีกว่ารูปแบบอื่นมีความเสี่ยงน้อยแพทย์มักจะเลือกใช้การรักษาด้วยอนุภาคโปรตอนรักษามะเร็งในส่วนที่ก้อนมะเร็งหรือเนื้องอกใกล้กับอวัยวะสำคัญเช่นมะเร็งฐานกะโหลกศีรษะมะเร็งบริเวณไซนัสหรือมะเร็งตับ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยนำนายประสานไตรรัตน์วรกุลและศาสตราจารย์ไพรัตน์ทัชยพงศ์กรรมการสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเหรียญกาชาดสดุดีชั้นที่หนึ่ง และนำนายสุภชัยเจียรวนนท์นายถาปณะสิริวัฒนภักดีและนายกฤษดาบุญราชกรรมการสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อสมทบเงินฝากอาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสภากาชาดไทย ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยสี่สิบหก มีระเบียบวาระอาทิ การพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักเลขาธิการสภากาชาดไทย เสนอหนังสือรายงานกิจการสภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กร กลุ่มงานกลยุทธ์องค์กร เสนอหนังสือพระราชกรณียกิจ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ เสนอกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมบรรเทาทุกข์อื่นๆ สำนักงานจัดหารายได้ เสนอการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกำหนดการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยในครั้งต่อไป
ให้ ขยายให้ครอบคลุมสำนักงานบริ